โอเคครับท่าน มหาจักรพรรดิเหรียญของประเทศไทย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ดูแล้วที่วงการเล่นๆยังไม่ใช่ครับท่าน รุ่นแรกต้องหูเชื่อม เนื้อหาเหรียญ เก่าธรรมชาติ มีลงจาน ครับ นี่พระชาวบ้านชาวบ้าน หาชมยาก ตอนนี้ทะลุสี่สิบล้านเลยครับท่าน เจ้าสัวคนไหนสนใจเชิญ ถ้าพอใจ ไปด้วยราคามิตรภาพครับท่าน หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน